นานมาแล้ว ครับ ที่ไม่ได้มา เปิดท้ายอยู่อาคารกาญจนาภิเษกค่ะ เปิดท้ายที่อ่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อยู่แถวๆอาคารกาญจนานะคะ เขาก็จะมีเปิดขายประจำ ในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรอ ช่วง ก็จะมีช่วงขายช่วงหยุดของเขา อ่าสำหรับเรา ชาว ชาวขาช็อปเราก็จะรู้กันว่า เขาจะมีขาย เปิดมีขายอะไรกันช่วงไหน ก็ติดตามกันไปค่ะ
ซื้อใส่ตามากคนละสองหมื่นสามหมื่น ขายเบิด
เดินได้ไม่ทั่วถึงพี่น้องเอ้ย <laughs>
สมาธิรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียนที่อาคารแก่นมอดินแดงชั้นสองมหาวิทยาลัยขอนแก่น เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งปฐมนิเทศในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม เริ่มเรียนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม